ลาป่วยหนึ่งวันไม่ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ แบบนี้ก็เป็นช่องว่างให้กับคนที่ป่วยเท็จสิทำไมพลอยพูดแต่เข้าข้างลูกจ้าง ไม่พูดในมุมนายจ้างบ้างเลย ไม่พูดว่าผลกระทบต่อการทำงานเนี่ยมันจะเป็นยังไงพลอยต้องบอกว่ากฎหมายเข้าข้างลูกจ้างก็จริงนะคะ แต่คุ้มครองเฉพาะลูกจ้างที่สุจริตเท่านั้น วันนี้พลอยมีคำพิพากษาที่น่าสนใจมากนะคะ สามารถนำไปปรับใช้ในกรณีที่ลูกจ้างลาป่วยอาทิตย์ละวัน ก็ในเมื่อหนึ่งวันมันไม่ต้องแสดงใบรับรองแพทย์ เราจะจัดการกับพนักงานแบบนี้ยังไงพลอยสรุปให้ฟังใน LAWเคลียร์หนึ่งนาทีค่ะ ลูกจ้างคนนี้นะคะ มีการลาป่วย เขาแสดงใบรับรองแพทย์ด้วยนะ แต่นายจ้างมีความสงสัยว่าเขาลาป่วยเท็จ เมื่อเขาลาป่วยแล้วกลับมาทำงานแล้วเนี่ย นายจ้างสั่งให้ไปตรวจกับแพทย์ที่นายจ้างเขาจัดไว้ให้เลย ประเด็นคือลูกจ้างไม่ยอมไปค่ะคำสั่งนี้ของนายจ้างถือว่าเป็นคำสั่งที่เป็นธรรมนะ การที่ลูกจ้างไม่ไป นายจ้างออกหนังสือเตือนเลย ลูกจ้างก็ยังไม่ไปอีก นายจ้างก็ยืนยันอีกครั้งว่า ฉันให้เธอไปตรวจสุขภาพเพื่อจะได้รู้ไงว่าร่างกายของเธอเป็นอะไร ถ้าไม่สบายก็จะได้รักษาอาการให้ถูกต้อง ลูกจ้างคนนี้ก็ยังไม่ไปอีก ทีนี้นายจ้างสั่งพักงาน สิบเอ็ด วันเลยนะคะ หลังจากนั้นก็สั่งให้ไปตรวจกับแพทย์อีก ลูกจ้างคนนี้ก็ไม่ไปนะคะ เอาจริงๆพลอยคิดว่าก็น่าจะมีโอกาสลาป่วยเท็จนะคะ ตามคำพิพากษานี้ ผลที่ตามมาคืออะไรคะนายจ้างเลิกจ้างได้ทันที ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย เพราะว่าเป็นความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งเก้า ค่ะ ดังนั้นนะคะ โดยสรุปเลย ถ้านายจ้างมีเจตนาที่ไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งนะคะ ก็คือเราเห็นว่าลูกจ้างคนนี้เขาลาป่วยบ่อยมากเลย และเราก็มีความสงสัยว่าเขาจะลาป่วยเท็จหรือเปล่า นายจ้างก็มีสิทธิ์ที่จะออกคำสั่งให้ไปตรวจกับคุณหมอนะ ไม่ใช่ว่าไม่สามารถทำอะไรได้เลย ทำได้ค่ะ และถ้าลูกจ้างเขาไม่ไป ก็ถือว่าเป็นการขัดคำสั่งเราก็สามารถออกหนังสือเตือนได้ ทำผิดซ้ำหนังสือเตือนภายในหนึ่งปี ก็เลิกจ้างได้ โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย ตามมาตรา หนึ่งหนึ่งเก้า พลอยคิดว่าไม่ใช่ทุกคนจะลาป่วยเท็จ คนที่ป่วยจริงๆก็มี เราก็น่าจะพอรู้แหละว่าคนไหนมีแนวโน้มว่าจะลาป่วยเท็จ ไม่แน่นะคะ ถ้าพอมีคำสั่งไม่ตรวจเนี่ย หลังจากนี้เขาอาจจะลาป่วยน้อยลงก็ได้ รู้กฎหมายแรงงานในหนึ่งนาที ฝากติดตาม LAWเคลียร์ด้วยนะคะ